กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Transformer นะครับวันนี้นะครับ นอนไม่หลับนะครับตื่นแต่เช้าเลยครับมารีวิวเจ้ากล่องนี้นะครับ F12 นะครับ Starscream ครับแต่ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ตัว Starscream ตัว KO ที่เป็นสีเทาๆนะครับจะเป็นตัวที่เพิ่งออกมาล่าสุดของตัวนี้นะครับจะเป็นตัวลายพรางที่คล้ายๆ 3A นะครับ ก็เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เปิดกล่องมาก็จะมีพลาสติกซีลมากันรอยแบบนี้นะครับ เราก็มาเปิดดูครับ ก็นะครับหลังจากแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ก็นี่นะครับ1ก็เป็นชุด เหมือนปืนจรวดนะครับ จะเป็นสีเขียวๆแล้วก็เงินๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว ลายพิเศษขึ้นเป็นลายสักนะครับแต่รู้สึกจะมีรอยถลอกเยอะพอสมควรนะครับอันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหมือนตัวเลื่อยนะครับ ถ้าจะเป็นของตัวก่อนหน้านี้นะครับ F12 ก็จะเป็นสีใสๆสีเหลืองๆครับแต่ตัวนี้จะทำมาเป็นสีทึบนะครับ นี่ครับก็จะมีลายสัก ต่างดาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะมีนี่นะครับ ปืนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีเสียงไก่เข้าซีนเลยนะครับเพราะว่า อัดตอนเช้านะครับ อารมณ์นอนไม่หลับครับตื่นมาก็เลยซะหน่อยครับต้องรีบอัดครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ตัวหุ่นนะครับก็นี่นะครับ อันดับแรกก็มีจุดขยับที่แขนนะครับนี่นะครับจะเป็นตัว เฟืองนะครับที่หัวไหล่ ที่แขนก็จะมีลายสักต่างดาวเหมือนเดิมครับแล้วก็จะมีดีเทลรายละเอียดการแบ่งสี เป็นสีทองๆแล้วก็สีแดงๆนะครับเป็นเหมือนสายไฟนะครับ ก็เรามาดูจุดขยับของแขนครับนี่นะครับเราก็จะหมุนได้รอบแต่มันจะติดตรงปีกนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีจุดขยับที่1คือหัวไหล่นะครับตรงนี้นะครับ จุดที่2ก็คือข้อศอก นี่นะครับแต่ข้อศอกจะไม่ได้เป็นเฟืองเหมือนตรงนี้ครับแต่เป็นเหมือนสลักแต่ก็แน่นอยู่ครับ แล้วก็จุดที่3ครับก็คือข้อมือ แล้วก็จะมีนิ้ว1 2 3 4 5นะครับ จะขยับได้แค่นิ้วนะครับแต่ข้อนิ้วไม่ได้นะครับ โอเคครับแล้วก็มาลำตัวครับลำตัวตัวนี้เรียบร้อยครับขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูแล้ว ไม่สามารถหมุนได้เลย ชุดลำตัวและเอวเหมือนกันครับฟิกเลยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือท่อนขานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสียงอย่างแน่นเลยนะครับ ก็คือเป็นเฟืองนะครับ ท่อนขาก็จะมีตรงช่วงเอวนี่นะครับ1แล้วก็จุดที่2ก็คือ ตรงนี้นะครับ หัวเข่าแล้วก็จุดที่3ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่เท้านะครับ ที่เท้าจะขยับได้แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ แต่อันนี้ครับทางร้านที่ซื้อมานะครับ TK Toy เขาแนะนำว่า ถ้าตัวนี้ครับ ช่วงบนมันใหญ่ ช่วงขาเวลาเราวางเราจะต้องดัดแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะยืนเหมือนเข้าล็อกครับ แล้วมันจะแน่นเลยครับ แต่มันจะเป็นเหมือนยืนย่อๆครับ โอเค ต่อมาเรามาดูด้านหลังนะครับ เอ๊ะ อะไรหลุด เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ นี่ครับ เดือยที่นิ้วหลุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือแบ็คแพ็คหลังนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าลายสีสันของเขานะครับ มาเต็มนะครับตัวนี้ นี่นะครับ รายละเอียด แต่หุ่นแปลงร่างก็จะมี จุดบอดด้านหลังที่จะซ่อนกลไกเอาไว้หลายๆอย่างนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีไอพ่นปรับออกได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ โอเคครับ โดยรวมนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นเหมือนตัวที่ปรับปรุง เกี่ยวกับสี ของตัวก่อนหน้านี้นะครับ F12 ออกมาเป็นตัวลายพราง เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นสีเทา ออกเป็นเทาทหารครับ ก็รอบนี้ผมว่า สีของเขาค่อนข้างจะลงมาสวย ถ้าคนที่ชอบ ที่ใกล้เคียงกับภาคมูฟวี่นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้ครับ ก็จะใกล้ๆเคียงออกไปทางคล้ายๆ 3A ครับ เราก็มาดูนะครับ ความสูงนะครับของเขาเท่าไหร่นะครับ จากเท้าถึงหัวนะครับ นี่ครับ ถ้าถึงปีกนี่ 30 เซนเลยนะครับ ถ้าถึงหัวประมาณ 28 เซนนะครับ ก็เป็นตัวที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็โดยรวมนะครับ กระบวนการ ของการแปลงร่างก็จะข้ามไปเหมือนเดิม เพราะผม skill แปลงร่างศูนย์นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ก็โอเคตัวนี้ผมว่า กับราคาที่เสียไปก็คุ้มนะครับ เหมาะแก่เป็นยาสามัญประจำบ้าน ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ควรจะมีเอาไว้1ตัวครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจก็ไปหาพีกันได้นะครับ ตัวนี้ออกมาสักพักแล้วครับ น่าจะตามหากันได้อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีใคร ปล่อยออกมานะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ก็ยังไงก็ ขอ ฝากขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยนะครับช่อง AD Review นะครับวันนี้ฉุกละหุกนิดหน่อยครับตอนเช้า ทั้งไก่หมาเหมอมัน วิ่งพล่านกันไปหมดนะครับเสียงอาจจะเข้าซีนก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เราก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายามจะอัพคลิป เยอะๆเพราะตอนนี้หุ่นก็ยังค้างคาอยู่หลายตัวนะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ